ไปเฮ็ดงานนำกันเด้อจ้า ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะ อากาศติดลบสี่องศา วันนี้หนาวสุดๆค่ะ ตอนนี้เวลาตีห้านะคะ นาฬิกาที่นั่นไม่ตรง ติดลบสี่องศาไปค่ะ ไปทำงานหาเงินด้วยกันอีกแล้ว โอ้ยหนาวมากๆเลยจ้า วันนี้ติดลบสี่องศาค่ะ จะให้ดูว่าหนาวแค่ไหน ดูรถคันนี้นะคะ น้ำแข็งเป็นระยิบระยับเลย ไปค่ะ รถไฟกำลังจะมา ไปเฮ็ดงานนำกันเด้อจ้า ตรงพื้นหญ้านี้ก็เป็นแม่คะนิงแล้วจ้ะ แม่คะนิง <laughs> แม่คะนิงที่แบบไม่มีใครอยากได้อ่ะ นี่ ดูราวจับบันไดน้ำแข็งทั้งนั้น นี่ ต้องใส่ถุงมือนะคะวันนี้ ไปค่ะ ทำงาน ทำงาน ทำงานหาเงินกลับเมืองไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วค่ะ โหย เมื่อเช้าเห็นไหมคะ หนาวมากค่ะ ติดลบแล้วก็เป็นน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ฝนเทลงมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าถนนจะลื่นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าอากาศตอนเช้าหนาวมากๆนะคะ หนาวติดลบเนี่ย แล้วมีฝนตกลงมา พื้นก็จะเป็นน้ำแข็งทันทีนะคะ เพราะว่าเขาเย็นมากๆนะ แล้วตรงนี้แหละที่ถนนลื่นเป็นอันตรายมากๆนะคะ ทุกคน แต่แหม่มคิดว่าตอนนี้คงไม่ลื่นแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะ แหม่มเลิกงานแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปในเมืองนะคะ ไปร้านเอเชียนะ ก็ร้านของคนจีน แต่ว่ามีทั้งของไทยของจีนของเกาหลีขายนะคะ ทุกคน แหม่มอยากได้มะละกอ อยากได้มาม่า อยากได้เส้นหมี่อะไรต่างๆ อ่า เส้นขนมจีนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้แหม่มจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่บ้านค่ะทุกคน ไปค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แหม่มก็ซื้อของเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาเปิดถุงด้วยกันค่ะ มาดูว่าวันนี้แหม่มได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ดูไม่เยอะนะคะ แต่จ่ายไป สี่สิบ ยูโร สี่สิบ ยูโรนี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ ทุกคน สี่สิบ ยูโรไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันจะได้ของเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าครัวค่ะ พอดีมีขนมจีนที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็เลยจะต้มแล้วก็มาตำส้มตำทานนะคะ น้องเจมก็อยากทานด้วยวันนี้แหม่มก็จะต้มเส้นขนมจีนแล้วก็ทำไก่ทอดนะคะ แล้วก็ตำส้มตำก็แบ่งให้น้องเจมไปทานด้วยเดี๋ยวเขาก็จะมารับไปทาน ส่วนแม่นี่ก็ทานง่ายๆตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตเมียฝรั่งที่อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายไม่เรื่องมาก ก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกอย่างพวกเรานี่นะคะ เรารู้จักกินรู้จักใช้ค่ะ แล้วก็ประหยัด ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีเงินซื้อหรือว่าขี้เหนียวนะคะ พวกเราหลายๆคนที่อยู่ที่นี่ที่แมมเห็นนะ ขยันมากๆถึงมากที่สุดเลยนะคะ ทำงานประจำ ทำงานเสริม แล้วก็หารายได้เสริมด้วยนะคะ ทุกคน เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ เพื่อที่จะส่งให้คนทางบ้าน เพื่อที่จะเก็บไปเมืองไทย หรือว่าซื้อของซื้ออะไรที่เราอยากกินอยากได้อยากใช้นะคะก็เงินหายากนะคะ ทุกคนจะกินจะใช้ก็คิดแล้วก็ทบทวนแล้วก็ประหยัดประหยัดค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้หาเงินเองนะคะ รอเงินจากลูกจากพี่หรือจากใครที่อยู่เมืองนอกเนี่ย ก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ทุกคนเขาอยู่กันแบบนี้จริงๆเป็นส่วนมากเลยนะคะ มาค่ะ มาทอดไก่ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นปีกไก่นะแหม่มผสมง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้หมักค้างคืนอะไรนะคะ ผสมผสมแล้วก็ทอดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวน้องเจมส์ก็จะเข้ามารับส้มตำกับขนมจีนนะคะ เขาบอกว่าวันนี้จะพาลูกมาออกกล้องด้วย เดี๋ยวรอดูกันทุกคนว่าลูกของน้องเจมส์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ วิธีทอดไก่ให้กรอบของแหม่มก็ใช้แป้งโกกินะคะ ใส่ไปอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะคะ วิธีการเทสน้ำมันว่าร้อนดีหรือยังของแหม่มนะคะ แหม่มก็จะใช้แป้งหนึ่งหยิบมือเล็กๆโรยลงไปดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเขาเริ่ม เริ่มสุกนะคะ เริ่มทอดสุก อธิบายไม่เข้าใจ อธิบายยาก โอเค ตามที่เห็นนะคะ ก็พอแป้งเริ่มสุกนะคะ ก็ถือว่าน้ำมันใช้ได้แล้ว ก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยนะคะ แหม่มทอดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ไม่พลิกไป ไม่พลิกมา ทอดให้เขาสุกทีละข้าง แล้วค่อยกลับด้าน จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยตอนที่เขาสุกแล้วค่ะ ไก่ของแหม่มก็สุกแล้วนะคะ ขนมจีนก็ต้มแล้วค่ะ ทีนี้ก็อยากทานแบบไม่เผ็ดก็เลยทานแบบนี้เลย ส่วนส้มตำก็ตำให้น้องเจมส์เขาขึ้นมารับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องแหม่มกะปินะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สุขภาพดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูลูกเจมส์กันค่ะ เนี่ยลูกของเจมส์ <laughs> ลูกของเจมส์ชื่ออะไร ลูกของเจมส์มืออุ้ยหน้าเหมือนกันเลย <laughs> หน้าเหมือนมาดูสิลูกมาดูสิลูกหน้าเหมือนกันไหมโอ้ยหน้าเหมือนป๊าป๊าเลยลูกหน้าเหมือนเลย มาละอ่ะ
Frau bekommt da.
แฟนเจมส์จะทานไหมนะ
Ready? Sit. Sit.
โอ้
Pfötchen? Pfötchen? Ja, schau.
นะโอ้กินปลาร้าด้วยเหรอลูกเจมส์อ่ะ
Ja.
<laughs> ไม่หยิบไปได้ยังไก่อะลูก อืมโอเค กุจนาปิตินะ อือฮึ